เงินดิจิทัลเฟสสองยืนยันแจกแน่ แจกเมื่อไหร่คลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์ให้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไหนใครยังอยู่ในเงินดิจิทัลเฟสสองคอมเมนต์เฟสสองไว้หน่อยนะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย รอลงทะเบียนกลุ่มพิเศษอยู่ก็คอมเมนต์ว่ารอไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเกณฑ์มาอัปเดตให้เชื่อว่าหลายๆคนรอนะคะ บางคนเนี่ยได้รับเงินกันไปแล้วนะคะ ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บางท่านก็เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีกลุ่มแบบเราๆนะคะ ที่ไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้เป็นผู้พิการ ยังไม่ได้เงิน รอกำหนดการกันอยู่นะคะ ล่าสุดก็มีข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะนำมาจากเว็บไซต์ Post Today ค่ะ เขาได้บอกไว้ว่าแหล่งข่าวจากคณะกรรมการเติมเงิน Digital Wallet ได้เปิดเผยกับ Post Today นะคะว่าโครงการแจกเงิน Digital Wallet ของรัฐบาลยืนยันว่าแจกแน่นอนไม่เกินเดือนมีนาคมปี หกแปด โดยสิ่งที่ถูกตั้งคำถามนะคะก็คือเรื่องของระบบการจ่ายเงิน Digital Wallet ซึ่งสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า ดี จี เอ ค่ะ ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างระบบแพลตฟอร์มชำระเงิน วงเงิน เก้าสิบห้า ล้านบาทสำหรับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ รัฐบาลก็ยืนยันว่ากำลังจะเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างใหม่เร็วๆนี้ โดยครั้งที่ผ่านมาค่ะ ดี จี เอ เนี่ยต้องยกเลิกโครงการเนื่องจากไม่มีผู้ยื่นเสนอราคาจากงบประมาณที่น้อยเกินไป เมื่อเทียบกับการพัฒนาระบบของธนาคารอื่นๆที่เคยทำนะคะ ต้องมีการลงทุนระดับพันล้าน ดังนั้นเนี่ยหากการเปิดโครงการจัดซื้อจัดจ้างครั้งต่อไป ไม่มีผู้สนใจอีกนะคะ ก็จะต้องเลือกวิธีเฉพาะเจาะจงเป็นการเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดรายใดรายหนึ่ง ให้เข้ายื่นข้อเสนอหรือเข้ามาเจรจาต่อรองกับหน่วยงานของรัฐนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือเวลาเพียงไม่กี่เดือนแล้วนะคะ ระบบการจ่ายเงินดังกล่าวเนี่ยจะสามารถพัฒนาระบบได้ทันหรือไม่นะคะ ตรงนี้แหล่งข่าวให้ข้อมูลไว้ว่ารัฐบาลไม่ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ที่ผ่านมาก็มีการศึกษารูปแบบการทำงานมาโดยตลอดค่ะ ยืนยันว่าทำได้แน่นอนนะคะ ซึ่ง ดี จี เอ เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี นะคะ ตอนนี้ก็ทราบข่าวมาแล้วนะคะว่ากระทรวง ดี อี นั้นเตรียมงบประมาณในการทำคลาวด์สำหรับโครงการ Digital Wallet รวมถึงการเตรียมเพื่อตอบข้อซักถามในเรื่องของเงินดิจิทัลผ่าน call center หนึ่ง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  ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้นะคะ ระบบเสร็จทันเรียบร้อย ภายในเดือนมีนาคมค่ะ กลุ่มที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ หรือเป็นคนที่รอลงทะเบียนในกลุ่มพิเศษอยู่นะคะ เมื่อกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้บอกไว้เลยว่าไม่เกินมีนาคมปี หกแปด แน่นอนนะคะ ใครรออยู่นะคะ ก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดเลย เกณฑ์มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ เกณฑ์หาข้อมูลมาให้นะคะ เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แน่นอนนะคะทุกคน ใครฟังมาถึงตรงนี้ค่ะ ฝากบอกต่อ ฝากกดแชร์กันด้วย หลายๆคนรออยู่เหมือนเรา แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ